สวัสดีค่ะกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์รรไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพพิสาส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำวันที่17มีนาคม2564มีดังนี้ค่ะ วันนี้พบ PM 2 5อยู่ที่3 8มสิบถึงหนึไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร PM 1 0อยู่ที่7 0็ดถึงสองไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรและ AQI อยู่ที่5 1าสถึงสองคุณภาพอากาศในพื้นที่8จังหวัดภาคเหนือตอนล่างอยู่ในระดับปานกลางส่วนในพื้นที่9จังหวัดภาคเหนือตอนบนอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยมีเพียง2จังหวัดเท่านั้นที่มีผลกระทบต่อสุขภาพคืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบจุดความร้อนสะสมของดาวเทียมระบบพืื้นนนนทีี่17จััังหววดภาคเอใ พบ258จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์161จุดเขสวบก9จุดป่าสงวน72จุดพื้นที่เกษตร,ร13จุดชุมชนและอื่นๆ3จุด ซึ่งลดลงจากปีที่ผ่านมาถึง2,484จุดโดยในปีนี้พบมากที่สุดคือจังหวัดเชีงยงใหม่77จุดและจังหวัดแม่ฮ่องสอน49จุดส่วนการปฏิบัติงานประจำวันนี้ผลตรีธนพลโกศัยเสวีรองแม่ทัพภาคที่3ในฐานะรองผู้ช่วการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟปา่าบอกความและฝืนองภาคเหนือกองทัพภาคที่3ส่วนหน้ามอบหมายให้หัวหน้าส่วนปฏิบัติการและรองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมกับคณะทำงานด้านยุทธการที่ได้มาตรวจเยี่ยมในพื้นที่กองทัพภาคที่3เพื่อรวบรวมวิเคราะห์ติดตามประเมินผลและให้ข้ขออเสน แนะงานด้านธุรการตามนโยบายของผู้บังคัับบญชาโดยมีพลเอกสุระโชคทวัตธีรชัย เป็นหัวหน้าคณะทำงานด้านยุทธการณกองผลหาราบที่7็อําเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และเข้าร่วมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองระดับจังหวัดอําเภอและรอยต่อระหว่างจังหวัดรวมทั้งวางแผนการใช้กัสยานเข้าดับไฟและการจัดชุดรัตเวนในพื้นที่เสี่ยงนศูสย์นประชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเชียงใหม่ฮลิคอปเตอร์เคเอเตอร์ที่สอกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยดำเนินการโปรยน้ำดับไฟป่าจำนวนเก้าเที่ยวบินปริมาณน้ำตรในพื้นที่นำบลบ้านละตอแน่แ้ง จังหวัดเชียงใหม่ฮลิคอปเตอร์ AS350B2 กรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการโปรโยน้ำดับไฟป่าในพื้นที่ตำบลเสมืองใต้อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ฮลิคอปเตอร์ AS350B2 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวน3ลํลำดำเนินการโปรยน้ำดับไฟป่าในพื้นที่ตะบนหลวงขอดอำเภอพร้เาจังหวัดเชียงใหม่อากาศยานไร้คนขับ UAV ของกองทัพอากาศบินค้นหาจุดความร้อนสิบเป้าหมายในพื้นที่อำเภอเสมิงอำเภอหางดงอำเภอแม่อ่อนอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอพร้เาและอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่อากาศยานไร้คนขับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่บินค้นหาจุดความร้อนและชี้แนวไฟให้กับทีมภาพพื้นดินจำนวน3จุดในพื้นที่ตะบนบ้านช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่กองากรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัย ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมเปิดกิจกรรมคิกอ off โครงการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชิงเก็บรถเผาจังหวัดสุโขทยัยเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันแลฝนละอองขนาดเล็กในพื้นที่จังหวัดสุโขทยัยนักเก็รักษาพันธ์สัตว์ป่าถ้ำเจ้ารามตำบนนาขุนไกอนรอำเภอสีสำโรงจังหวัดสุโขทยัยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานน่วยเฉพาะกิจกรมถันราบที่7จัดกำลังพลร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอปางมะพ้าและสถานีควบคุมไฟป่าอำเภอปางมะพ้าดำเนินการเข้าดับไฟป่าในพื้นที่อำเภอปางมะพ้าจังหวัดแม่่อสนนชุุดลลลาารระะเววแคบบมมไฟปท ร่วมกับหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยที่2น้ําตกสีสังวานหน่วยควบคุมไฟป่าภูพิงผู้นําชุมชนและประชาชนบ้านปงร่วมกันออกลาดตะเวนและควบคุมไฟป่าในพื้นที่บ้านปปงยางหมู่ที่7ตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ชุดลาดตระเวนและควบคุมไฟป่ากองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารโบกร่วมกับสนราชการและผู้นำชุมชนและมูลนิธิกระจกเงาร่วมปล่อยแถวเข้าดับไฟป่าและลาดตระเวนน้ป่าขุนห้วยคลังบ้านหลวงตำบนหลงคอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ชุดลาดตระเวนและควบคุมไฟป่ากองพันพัฒนาที่3ร่วมกับอบตบ้านเป้าและผู้นำชุมชนลงพื้นที่ออกลาดตระเวนป้องกันไฟป่าและประชาสัมพันธ์รณรงการห้ามเผาให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบนบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ชุดลาดตระเวนและควบคุมไฟป่ากองพันฐานราบที่หนึ่งกรม ฐานรับที่7ร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่าจังหวัดอุบลราชธานีสำนักป้องกันและปราบปรามและควบคุมไฟป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชลาดตระเวนตามเส้นทางแนวกันไฟอ่างเก็บน้ำแม่จอกหลวงตะบนดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และได้พัฒนาแนวกันไฟในเขตชุมชนบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าชุดลาดตระเวนและควบคุมไฟป่ากรมรบพิเศษที่5ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติรีลานาลาดตระเวนเฝ้าระวังป้องกันไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติรีลานา การประชุมวางแผนหาแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝนละอองขนาดเล็กจำนวน7ครั้งการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจำนวน2ครั้งการดำเนินงานควบคุมไฟป่าไฟไหม้ในพื้นที่ต่างๆจำนวน37ครั้งการลาดตระเวนป้องปรามและป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวน16ครั้งการสร้างแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน2ครั้งการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชิงเก็บรถเผาจำนวน2ครั้ง